ส่องกระเป๋าคุณคริสหอวัง 5 ใบสุดอลังการตามนี้เลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวจะพาไปส่องกระเป๋าดาราอีกเช่นเคย วันนี้เป็นคิวของคุณคริสหอวังนะคะ ใครที่ถูกใจค่ะ กดหัวใจมาให้รัวๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าใบแรกนี้เป็นกระเป๋าจากแบรนด์อะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่ แบบเจาะรายละเอียดยิบกันเลยค่ะ ใบแรกนี้นะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Bottega Veneta Pouch นะคะ ซึ่งใบนี้ค่ะมีความเก๋กรุบมากๆค่ะทุกคนด้วยความที่ตัวคลัชนะคะจะเป็นคลัชที่ดูนุ่มๆนะคะแล้วก็มี volume ในตัวมาพร้อมกับกรอบแม่เหล็กค่ะที่หุ้มด้วยกระดาษคราฟนะคะแล้วก็เวลาที่เปิดมาเนี่ยเขาจะมีช่องเดี่ยวด้านในค่ะแล้วก็ซับในด้านในเนี่ยจะเป็นซับในแบบหนังลูกวัวค่ะทุกคนกระเป๋าใบนี้นะคะดูหน้าตาคล้ายกระดาษคราฟนะคะจะเป็นวัสดุหลักใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย material ของเขาก็คือ polyamide ค่ะ polyurethane นะคะแล้วก็กระดาษคราฟนั่นเองค่ะฮาร์ดแวร์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นสีเงินนะคะแล้วก็ขนาดอยู่ที่18 x 40 x 18 เซนติเมตรค่ะ ใบนี้ค่ะ Made in Italy นะคะราคาอยู่ที่ 68,000 บาทค่ะทุกคน โอ้โห ถือออกมาแล้วเก๋กรุบคิดดูสิว่าใครเนี่ยจะ carry กระเป๋าใบนี้ได้ ถ้าไม่ใช่คุณคริสหอวังค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะว่ากระเป๋าใบที่ 2 นั้น หน้าตาจะเลิศสแมนแตนแค่ไหนค่ะ ใบที่ 2 ค่ะมาจากแบรนด์ Prada ค่ะ เป็น Prada Re-Edition 2005 Re-Nylon Bag ค่ะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Re-Edition 2005 นะคะที่ทำมาจากวัสดุ Re-Nylon ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ผลิตจากขยะพลาสติกรีไซเคิลบริสุทธิ์ที่รวบรวมมาจากในมหาสมุทรค่ะ เช่นพวกอวนจับปลาเอยนะคะ เศษเส้นใยสิ่งทอเอยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นวิธีการเปิดปิดด้วยซิปนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับโซ่แล้วก็สายสะพาย cross body ค่ะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งด้วยโลโก้สามเหลี่ยมโลหะเคลือบอันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Prada เขาเลยค่ะ ช่วงขอบต่างๆนะคะจะเก็บรายละเอียดด้วยการ trim ด้วยหนัง Saffiano นะคะ แล้วก็ตัว chain ต่างๆ สามารถถอดออกได้ค่ะ ตัวสายสะพายที่เป็น cross body ตัวนั้นค่ะ สามารถปรับระดับได้ด้วยเช่นเดียวกันอะไหล่ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็นสีเงินนะคะ ไซส์จะอยู่ที่ 18 x 6.5 x 22 เซนติเมตรค่ะ ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 1,100 ยูโรค่ะ หลังๆมานี้นะคะโมสจะพยายามปรับนะคะใช้ราคาที่เป็นราคาของฝั่งยุโรปแล้วกัน ให้มันเป็นเงินยูโรค่ะ เพราะว่าราคาที่อยู่ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยแต่ละรัฐแต่ละสถานที่เนี่ยเขาจะมีการบวกภาษีบวก VAT เพิ่มไปอีกนะทำให้คนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยราคามันแบบว่าเท่านี้จริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าต้องบวกเพิ่มอะไรอีกไหมแต่ถ้าเป็นฝั่งยูโรเนี่ย ราคาเท่านี้เวลาที่ไปช็อปค่ะก็จะราคาเท่านี้เลยไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วนะคะและแน่นอนค่ะว่าโมจะทำการแปลงเป็นค่าเงินไทยให้ด้านบนอีกเช่นเดียวกันแต่ว่าใบไหนที่หาราคายูโรไม่ได้จริงๆเราก็จะใช้เป็นราคาที่มาจากราคาดอลลาร์ค่ะใบนี้ค่ะไม่ค่อยเห็นดาราถือนะคะแต่ว่าคุณคริสเอามาถือแล้วก็ถือออกมาได้ดีมากๆแล้วมีจุดเด่นที่เรียกได้ว่าจุดขายของใบนี้เนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวค่ะนั่นก็คือกระเป๋า Tom Ford Embossed Crocodile T-Twist Camera Bag ซึ่งกระเป๋าใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าสะพายไหล่ที่ประณีตประดิษฐ์จากหนังนูนลายจระเข้โดดเด่นนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วย tone and tone ที่เป็นแบบ hand paint ช่วงขอบกระเป๋านะคะแล้วก็กระเป๋าด้านหน้าเนี่ยเขาออกแบบด้วยเคสแว่นตานะคะแล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นด้านในให้ด้วยนะเวลาที่ใช้งานค่ะหลายๆคนเนี่ยช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์ก็จะชอบพกแว่นตาใช่ไหมกระเป๋าใบนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวด้านหน้าที่เอาไว้สำหรับใส่แว่นตาโดยเฉพาะเลยสำหรับฮาร์ดแวร์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะเป็นฮาร์ดแวร์สีทองวิ่งเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับสายรัด T Signature แบบใหม่ด้วยด้านในค่ะเปิดเข้าไปแล้วนะคุณจะเห็นว่ามีการซับในด้วยหนังนะคะแล้วก็ตัวไมโครไฟเบอร์ด้วยค่ะใส่ของได้เพียงพอต่อ1วันนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นช่องกว้างช่องใหญ่สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะมาพร้อมกับตัว strap นะคะที่สามารถปรับระดับได้ค่ะให้สั้นยาวตามสรีระของคุณได้เลยนะคะ และกระเป๋าใบนี้ค่ะส่งแค่ใน US เท่านั้นนะคะทำให้ราคาของใบนี้เนี่ยเป็นราคาดอลลาร์อยู่ที่ 1,990 ดอลลาร์ค่ะถ้าว่าใบเมื่อกี้แซบแล้วนะคะใบต่อไปนี้แซบหนักเข้าไปอีกค่ะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Fendi ค่ะไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ค่ะใบนี้ค่ะเป็น Fendi Mini Bag นะคะเป็นกระเป๋าใบเล็กค่ะที่มีรูปทรงคล้ายกับท่อนะคะทำมาจากผ้าใบเคลือบพิมพ์ลายกราฟิก FF Vertigo สีฟ้าและสีขาวค่ะแล้วก็วิธีการเปิดปิดเป็นแบบซิปนะคะตัวอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นโลหะเคลือบทองค่ะสามารถใช้เป็นกระเป๋าถือหรือว่ากระเป๋าสะพายไหล่ก็ได้ด้วยที่จับที่ถอดออกได้นะคะแล้วก็ปรับได้ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่20 x 8.5 x 11 เซนติเมตรค่ะน้ำหนักอยู่ที่240 กรัมเท่านั้นเอง ใบนี้ Made in Italy นะคะทำมาถึง 2 สีด้วยกันค่ะ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ ราคาอยู่ที่ 950 ยูโรค่ะ และอีกใบหนึ่งที่ไปส่องมาของคุณคริสนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยคุณคริสก็เพิ่งจะเปิดกล่อง unboxing ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ แล้วก็หน้าตาน่ารักมากๆ ใบนี้เนี่ยวางขายแล้วที่ฝั่งยุโรปนะคะแต่โมสไม่แน่ใจว่าที่ฝั่งไทยเนี่ยตอนนี้วางหรือยังช่วงที่โมสลงคลิปไปนะคะ เอาล่ะไปดูกันว่าเป็นกระเป๋าจากแบรนด์อะไรแล้วก็พิเศษยังไงกันบ้างค่ะ ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Louis Vuitton Capucines ไซส์ MM นะคะ กระเป๋าถือรุ่นนี้นะคะจะให้ความรู้สึกร่วมสมัยแล้วก็มีน้ำหนักเบาทำมาจากผ้าแคนวาสสีน้ำตาลเรืองแสงโดดเด่นด้วยรายละเอียดหนังลูกวัว พร้อมหูจับด้านบนและสายสะพายด้านหน้า ประดับด้วย LV Initial การสร้างสรรค์ที่หรูหราสำหรับคอลเลกชัน Spring 2021 นี้ค่ะ ประกอบด้วยสายสะพายไหล่ที่กว้างทำให้ใส่สบาย แล้วตัวสายนะคะลักษณะพิเศษก็คือด้านหน้าเนี่ยทำจากผ้าใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทำจากหนังลูกวัวค่ะ มาพร้อมกับฝาปิดที่ตกแต่งด้วยดอกไม้โมโนแกรมแกะสลักอย่างปราณีตภายในของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะบุด้วยหนัง cowhide นะคะแล้วก็วิธีการถือเนี่ยสามารถถือได้ 2 แบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เอาฝาปิดไว้ด้านใน หรือว่าเอาฝาปิดไว้ด้านนอก ซึ่งลักษณะของกระเป๋าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหมือนได้กระเป๋าใบใหม่เลย ด้านในค่ะมีช่องแบ่งบุด้านในนะคะแล้วก็มีช่องกระเป๋าที่มีซิปด้วย ใครที่ชอบเปิดกระเป๋าเอาไว้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าใบนี้เนี่ยเขาทำในส่วนของตะขอเกี่ยวนะคะสำหรับเก็บของใช้ให้ปลอดภัยเอาไว้ด้านใน พื้นกระเป๋าค่ะมีหมุดโลหะกันกระแทกถึง 4 ตัวสามารถใช้งานได้ง่ายวางที่ไหนก็ได้ไม่ต้องระวังมากค่ะ สายสะพายค่ะเป็นสายสะพายที่สามารถถอดออกได้แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะ โดยที่ความสูงแนวตั้งของสายสะพายค่ะสั้นที่สุดอยู่ที่ 52 เซนติเมตรแล้วก็ยาวที่สุดอยู่ที่ 56 เซนติเมตรค่ะ ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 31.5 คูณ 20 คูณ 11 เซนติเมตรค่ะ ราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 170,900 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคาจากช็อปไทยเลย ใครที่สนใจค่ะก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ช็อปหลุยส์วิตตองใกล้บ้านคุณนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวการส่องกระเป๋าดาราแบบนี้กดหัวใจมาให้โมสรัวๆเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าเดี๋ยวโมสจะพาไปส่องใครอีกค่ะ พลาดไม่ได้ก็ต้องกดติดตามเอาไว้นะคะ สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะแล้วก็ใครที่ดูผ่านทาง Facebook ค่ะ ก็สามารถแท็กเพื่อนๆมาดูได้ด้วยนะเผื่อว่าใครที่ชอบสไตล์การแต่งตัวของคุณคริสหอวังนะคะแล้วก็อยากให้ไปส่องใครเพิ่มอีกเนี่ยก็แนะนำมาได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adios.